วันนี้ยายน้องมาทำเมนูแกงเผ็ดนะคะ แต่ยายน้องไม่ใส่ กะทินะคะ หมูสับ เครื่องเคียง พริก ใบมะกรูด กระชาย ที่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ ผักข้างรั้วนะคะ มะเขือพวง ทำกินกับขนมจีนนะคะ มีอะไรก็ใส่ไป วันนี้ไม่ใส่กะทิ พริกแกงลงไป เผ็ดเกินไปเปล่าเนาะ พริกแกงเผ็ดนะคะยายน้องไม่ผัดใส่น้ำมันนะคะ ตอนนี้ต้องการกินอาหารคลีนคลีน คั่วหอมแล้วค่ะ หอมพริกแกงยายน้องซื้อพริกแกงมานะคะ แซ่บแน่นอน เดี๋ยวฮอทดอกเหลือ3ชิ้นนี้ไว้ใส่ทีหลัง น้ำเดือดเอาหมูสับลงไป แกงเผ็ดหมูสับนะคะ แกงเผ็ดสูตรบ้านๆพริก คั่วไปพร้อมเลยค่ะ กระชาย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกไทยนะคะ รสจัดจ้านแน่นอน แกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดใส่หมูสับ ใส่มะเขือพวง ใส่กระชายนะคะ หอมกระชายมาก ใส่กระชายเยอะค่ะ ตุ๋นก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องจะปรุงเลยนะคะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำปลาร้า ลงไป เราก็จะไปชิมอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อย พอหอม หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องจะตุ๋น ให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำลงไปทีหลัง แกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดสูตรยายน้อง แกงเผ็ดหมูสับใส่มะเขือพวง หอมแน่นอน หอมกระชาย กลิ่นสมุนไพร หอมเพราะเราปรุงแล้ว ใส่มะเขือพวงลงไป มะเขือพวงดกมาก บ้านยายน้องฝนตกดี มะเขือพวงเลยดกมาก ใส่น้ำไปลงไป เพิ่มนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ยายน้องจะตุ๋นให้เขาข้นๆนะคะ ว้าว หอมแน่นอน ใส่ใบมะกรูดใส่กระชายเยอะแล้วค่ะ หอมแน่นอน กี่นาทีแล้วหนอ ว้าว 5 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า หน้าตาดีค่ะ หอมอร่อย แกงคั่ว แกงเผ็ด หมูสับ ใส่มะเขือพวงนะคะ สูตรบ้านๆ เข้าครัวง่ายๆ สไตล์ยายน้องเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวไปชมตอนกินกันเลย